ทุกสิ่งล้วนคัดสรรโดยธรรมชาติ นายปฐม จันเกื้อ ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนชาย ตำบลคลองหรัง อำเภอนาหม่อม จังหวัดสงขลา มีหลักคิดประจำใจในการทำงาน คือเริ่มจากตน ขยายผลสู่ส่วนรวม โดยกระบวนการมีส่วนร่วม หลักคิดประจำตน คือ คัดสรรโดยธรรมชาติ ปฏิบัติและมีส่วนร่วมขับเคลื่อนการพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงใน 3 ด้าน อย่างเป็นรูปธรรม โดยด้านการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การปฏิบัติจนเป็นวิถีในการดำเนินชีวิตตนเอง ทั้งด้านการสร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร โดยมีการปลูกพืช เลี้ยงสัตว์ แปรรูปอาหารไว้เพื่อเป็นการบริโภคภายในครัวเรือน การบริหารจัดการขยะ ปฏิบัติศาสนกิจ การออกกำลังกาย และการเข้าร่วมกิจกรรมสาธารณประโยชน์อย่างต่อเนื่อง และด้านการริเริ่มหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติจนเป็นวิถีให้แก่ครัวเรือนในชุมชน โดยสร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร การปลูกพืช เลี้ยงสัตว์ แปรรูปอาหารไว้เพื่อเป็นการบริโภคภายในครัวเรือน การบริหารจัดการขยะ และใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า ทั้งร่วมปฏิบัติศาสนกิจประเพณี การออกกำลังกาย และการเข้าร่วมกิจกรรมสาธารณประโยชน์อย่างต่อเนื่อง ผลการปฏิบัติงานตามภารกิจหลักของผู้นำอช 10 ภารกิจ ดังนี้ 1. เป็นผู้สนับสนุนการประสานการจัดเก็บข้อมูลจปฐ.ตำบลคลองหรัง อำเภอนาหม่อม โดยประชาสัมพันธ์ข่าวสารเรื่องการจัดเก็บข้อมูลให้ชาวบ้านและผู้ที่เกี่ยวข้องทราบ การร่วมขับเคลื่อนการนำข้อมูลจากการจัดเก็บข้อมูลจปฐ.มาใช้ประโยชน์ เช่น ข้อมูลปัญหาความต้องการพื้นฐานของพื้นที่ เช่น ปัญหาด้านอาชีพ ครัวเรือนเปราะบาง เดือดร้อน ผู้พิการ ปัญหาด้านสาธารณูปโภคต่างๆ โดยสนับสนุนในส่วนของการส่งเสริมความมั่นคงทางด้านอาหาร 2. ร่วมสนับสนุนการจัดทำแผนชุมชน ร่วมเวทีประชาคมหมู่บ้านสม่ำเสมอ สนับสนุนให้มีการนำแผนชุมชนไปใช้ประโยชน์ ร่วมคิดร่วมนำปัญหา และแนวทางการแก้ไขปัญหาได้ตรงจุด 3. เข้าร่วมเวทีการจัดกิจกรรมเรียนรู้ของชุมชน เช่น การส่งเสริมการเรียนรู้การสร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร คือกลุ่มปลูกผักได้เรียนรู้จากบุคคลต้นแบบในพื้นที่และต่างพื้นที่ 4. ส่งเสริมประชาธิปไตยในชุมชน ยอมรับความคิดเห็นของบุคคลอื่น เคารพเสียงข้างมาก ร่วมแก้ไขปัญหา และถ่ายทอดให้ชุมชนได้เรียนรู้วิถีชีวิตประชาธิปไตยที่ถูกต้อง ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งทุกครั้ง แนะนำรณรงค์ให้คนในชุมชนไม่ซื้อสิทธิขายเสียงในการเลือกตั้ง ร่วมเป็นคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง กปน. นอกเหนือจากบทบาทภารกิจผู้นำอช.
ยังเป็นนักประสานระหว่างส่วนราชการและภาคประชาชน มีส่วนร่วมในการช่วยเหลือสังคมในสถานการณ์ฉุกเฉินและภัยพิบัติด้านต่างๆ ร่วมเป็นชุดปฏิบัติการจิตอาสาป้องกันภัยพิบัติ ตลอดทั้งได้รับการแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการศูนย์ประสานงานองค์การชุมชนระดับตำบลและระดับอำเภอ เป็นผู้ที่มีความประพฤติเรียบร้อย ไม่บกพร่องในศีลธรรมอันดี นายปฐม จันเกื้อ ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีตามหลักศาสนาวัฒนธรรมและประเพณี เป็นต้นแบบในการให้ผู้อื่นปฏิบัติตาม โดยส่งเสริมการลดละเลิกอบายมุขที่เริ่มต้นจากตนเองและครัวเรือน ก่อนขยายผลสู่ครัวเรือนอื่นๆ ในชุมชน ตั้งตนเองและครอบครัว ส่งเสริมให้ครอบครัวได้เรียนรู้คุณธรรมจริยธรรมตามแนวทางของหลักศาสนา ส่งเสริมให้ประชาชนมีกิจกรรมเพื่อส่งเสริมให้กลุ่มเสี่ยง ไม่มั่วสุมกับอบายมุข เช่น การออกกำลังกายเพื่อดูแลสุขภาพ ปฏิบัติตามกฎหมายระเบียบ ข้อบังคับ ค่านิยม เป็นแบบอย่าง และได้รับการยอมรับ นายปฐม จันเกื้อ ดำรงตนเป็นแบบอย่างตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตามหลักการพึ่งตนองร่วมและสนับสนุนหน่วยงานส่งเสริมการจัดกิจกรรมในหมู่บ้าน ตำบล ร่วมส่งเสริมการเพิ่มรายได้จากการประกอบอาชีพเสริม ตามความสนใจของสมาชิกในชุมชน บูรณาการภารกิจนอกเหนือจากภารกิจผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนร่วมกับภารกิจงานอื่น ๆ ตามที่ได้ร่วมมีส่วนร่วม เช่น การบูรณาการการให้ความรู้วิทยากรด้านยาเสพติด เป็นต้น และมีความภาคภูมิใจในการปฏิบัติงานในฐานะ ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน โดยได้รับการคัดเลือกเป็นผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนดีเด่นระดับอำเภอ จากงานพัฒนาชุมชนประจำปี 2566 ตามกิจกรรมเนื่องในวันวาระครบรอบ 55 ปี โครงการพัฒนาผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน ด้วยแนวคิด ลดละเลิก สิ่งไม่จำเป็น เพราะทุกอย่างล้วนถูกคัดสรรโดยธรรมชาติ 7. การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม รณรงค์ให้ชาวบ้านนำสิ่งที่เหลือใช้นำมาผลิตเป็นของใช้ใหม่ เช่นการใช้ทรัพยากรทุกอย่างอย่างรู้คุณค่า การจัดการขยะเปียกเพื่อนำมาเป็นปุ๋ย การคัดแยกขยะต้นทาง เริ่มจากคนในครัวเรือน ตลอดทั้งในระดับชุมชนมีการบูรณาการร่วมกันระหว่างภารกิจของหน่วยงานภาคี เช่น อาสาสมัครสาธารณสุขหมู่บ้าน ร่วมกระตุ้นจิตสำนึกการรักษาสิ่งแวดล้อม ผ่านกิจกรรมต่างๆ เช่น การรณรงค์การเก็บขยะในชุมชน ทั้งวัด ศาลาอเนกประสงค์ ถนนสาธารณะในหมู่บ้าน การสำรวจลูกน้ำยุงลายร่วมเป็นจิตอาสาป้องกันภัยพิบัติ 8. ด้านการแก้ไขปัญหาความยากจน นายปฐม จันเกื้อ ร่วมส่งเสริมขับเคลื่อนกิจกรรมอันเป็นการพึ่งตนเองในระดับครัวเรือน ได้แก่ การส่งเสริมการสร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร การปลูกผักในพื้นที่ การส่งต่อต้นพันธุ์เมล็ดพันธุ์แก่ครัวเรือนในพื้นที่ ร่วมทีมปฏิบัติการช่วยเหลือครัวเรือนยากจนเป้าหมายตามเป้าหมายของศูนย์อำนวยการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 9 ส่งเสริมอาชีพ สนับสนุน ประชาสัมพันธ์ผู้ผลิตผู้ประกอบการผลิตภัณฑ์ชุมชน สนับสนุนกิจกรรม ถนนคนเดิน 10 ด้านส่งเสริมทุนชุมชน ส่งเสริมการดำเนินงานทุนชุมชนในพื้นที่ ให้ดำเนินการอย่างถูกต้องตามแนวทาง เช่น สนับสนุนการออมผ่านทุนชุมชน กลุ่มอาชีพต่างๆ